พระเจ้าทรง แสวงหา คนที่ มีจิต มีใจจริงต่อพระองค์ และเพื่ออะไร พระองค์ ทรงโปรดสำแดงฤทธานุภาพของพระองค์ให้คนเหล่านี้รักษาจิตใจให้สะอาดมีประโยชน์ไหม มีประโยชน์มากๆเพราะว่าพระเจ้าทรงดีต่อคนที่รักษาจิตใจให้บริสุทธิ์ ให้สะอาดแต่พระเจ้าทรงที่สอนเราเพื่อ ประโยชน์ใช่ไหมครับ เพื่อเราจะได้มีส่วนในความบริสุทธิ์ของพระองค์แท้จริงไม่ว่าอะไรเกิดขึ้นในชีวิตของพี่น้องทั้งหลาย ไม่ว่าจะเจอกับอุปสรรคความทุกข์ลำบาก แท้จริงพระเจ้าทรงดี เป็นจุดที่สำคัญมากที่สุด